คุณผู้ชมคะ วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาที่โรงเรียนผาขวางวิทยา ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ยากลำบาก ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียน Stand alone ของจังหวัดเชียงราย เราไปดูกันค่ะ
วันนี้กพฐสัญจรเข้ามาเยี่ยมโรงเรียนผาขวางวิทยา ซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ที่จะให้กพฐนั้นได้มาดูบริบทของการจัดการศึกษา ซึ่งสพฐได้แบ่งโรงเรียนออกเป็นกลุ่มๆก็คือโดยสภาวะปัจจุบันนี้เรามีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่เป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีโรงเรียน แม้นักเรียนจะมีน้อย เราก็ยังคงต้องให้มีอยู่จำเป็นต้อง stand alone เนื่องจากการเดินทางห่างไกลในถิ่นทุรกันดารโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เรากำหนดให้เป็นโรงเรียน stand alone แล้วต้องการที่จะให้โรงเรียนเหล่านี้บริการเด็กชนเผ่าต่างๆ ซึ่งอยู่ในชายขอบของประเทศไทย จากการที่เรามาวันนี้ก็จะชี้เห็นว่าแม้นโรงเรียนเหล่านี้จะอยู่ห่างไกลกันดารแต่เขาต้องได้รับโอกาส และได้รับการเรียนรู้ ไม่ต่างกับโรงเรียนที่อยู่ในเมือง รูปแบบการเรียนในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเราจึงมุ่งไปที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาส โดยการมีส่วนร่วมกับองค์กรต่างๆ อย่างเช่นกับอาชีวะ เราก็จะมีหลักสูตรทวิศึกษา นอกจากนั้นในบริบทอื่นเราก็จะดูแลเรื่องที่พักนอนของนักเรียน เรื่องอาหารกลางวัน อาหารเช้า อาหารเย็น และนอกจากนั้นก็ต้องดูเรื่องบ้านพักครูให้มีความพร้อม ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เป็นกำหนดเป็นนโยบายที่ถาวรและระยะยาวเนี่ยจึงได้เชิญกพฐซึ่งมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายให้สพฐมาปฏิบัติได้รับทราบบริบทจึงได้เดินทางมาที่โรงเรียนผาขวางวิทยาแห่งนี้
โรงเรียน Stand alone ที่นี่มีธรรมชาติที่ดี ป่าไม้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมีโอกาสในการที่จะเพาะปลูกสร้างผลิตภัณฑ์มากมาย ชุมชนอยู่กันอย่างสงบ แล้วก็ทำยังไงจึงจะทำให้การศึกษาเนี่ยเสริมส่งให้ชีวิตเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสำหรับโรงเรียนผาขวางวิทยาเนี่ยก็น่าที่จะส่งเสริมให้เขาหนึ่งมีความรู้พื้นฐานที่สามารถที่จะสร้างความเจริญแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นทำอย่างไรจึงจะทำให้เขาเข้าถึงสังคม เข้าถึงความรู้ในการพัฒนาสิ่งที่เขามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ ในขณะเดียวกันที่นี่ก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของธุรกิจบริการในการค้าขายในการนำสินค้าออกสู่ตลาดโลกตลาดข้างนอก อาจจะต้องมีมีเดียต้องมีตัวกลาง เช่นสื่อออนไลน์นะครับนักเรียนควรที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้เป็นซึ่งวันนี้เขาก็มีทุนเดิมอยู่แล้วท่านผู้อำนวยการก็พัฒนาสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องหน้าที่ของสพฐ.ก็คิดว่าควรที่จะต้องพยายาม เสริมส่งแล้วก็ติดอาวุธเพิ่มเติมให้เขาอันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าทั้งสพฐ.และก็เครือข่ายภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆเนี่ย น่าที่จะสามารถเข้ามาร่วมกันช่วยพัฒนา โรงเรียนในลักษณะนี้ได้
โรงเรียนผาขวางวิทยาเป็นโรงเรียนที่ตั้งในถิ่นทุรกันดารพื้นที่สูงจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับคือม.3 นะครับมีพื้นที่ในการบริการให้กับนักเรียนที่มาเรียนจำนวน 13 หย่อมบ้านนะครับซึ่งบางหย่อมบ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนนะครับเพราะนั้นเราจึงให้นักเรียนได้พักนอนนะครับที่หอพักของโรงเรียนอีกส่วนหนึ่งนะครับโรงเรียนเราได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้น 3 ทักษะนะครับทักษะด้านวิชาการ ทักษะด้านอาชีพ แล้วก็ทักษะชีวิตนะครับทักษะด้านวิชาการเราจะเน้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ ให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพของตัวเอง ส่วนทักษะอาชีพนั้นเราได้สอนอาชีพให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 12 อาชีพ เพื่อให้เด็กได้มีความตระหนักแล้วก็รู้จักอาชีพในอนาคตที่เขาจะไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาต่อนะครับรวมทั้งในเรื่องของการไปประกอบอาชีพในอนาคตของตนเองอีกจุดหนึ่งนะครับเราเน้นทักษะเรื่องของทักษะชีวิตให้เด็กได้ใช้ชีวิตตามศักยภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตให้อยู่รอดในสังคม เพราะนั้นเราได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชาติพันธุ์นะครับเราจะมีอยู่ 3 ชนเผ่านะครับก็คือลาหูอาขาแล้วก็ปากยอหรือกะเหรี่ยงนะครับเราเปิดการเรียนการสอนมีอยู่ 2 สาขาแล้วก็ 1 ห้องเรียนนักเรียนจำนวน 323 คนนะครับบุคลากรส่วนใหญ่นั้นนะครับก็เป็นคนในพื้นที่นะครับซึ่งคุณครูก็จะแบ่งกันมาดูนักเรียนพักนอนนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ไกลๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียว ครูก็จะแบ่งหน้าที่ช่วยกันดูแลตั้งแต่มื้อเช้านะครับในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับถือว่าเราให้โอกาสนะครับเราให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดารโดยเฉพาะเป็นชาติพันธุ์
ค่ะและนั่นก็คือโรงเรียนที่เป็น Stand alone ของจังหวัดเชียงรายสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ